ครับถ้าเกิดอยากจะเลี้ยงวัวขุนเนี่ย จะต้องทำยังไงเป็นประการแรกครับเฮีย
ถ้าถ้าอยากจะเลี้ยงงัวขุนจริงๆแล้วมันต้องต้องศึกษาเรื่อง
ครับ
เรื่องเรื่องเรื่องการขุนเนี่ย
ครับ
ว่าเราจะขุนยังไงให้ลดต้นทุนน่ะ
ครับ
สำคัญที่ต้นทุน
ครับ
แล้วก็การซื้อโครงเข้าเนี่ย
ครับ
สำคัญมาก
สำคัญมากตรงนี้
ถ้าซื้อโครงแพง
ครับ
เราขุนไปมันจะไม่เหลือ
ใช่ครับใช่ครับ
เหลือก็น้อย
ครับ
แต่ถ้าเราซื้อวัตถุดิบได้ถูกแล้วก็ซื้อโครงเข้าได้ถูก
ครับ
มันก็เป็นผลกำไร
สวัสดีครับพี่น้องครับพูดจาภาษาวัวมาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้ผมพาพี่น้องมา ฟาร์มวัวขุนนะครับนะ ที่นี่ขุนวัวมาแล้วประมาณ สี่ถึงห้า ปีนะครับ มีเรื่องราวที่น่าสนใจอยู่พอสมควรผมก็เลยวันนี้ก็เลยพาพี่น้องมาหาความรู้นะครับมาขอความรู้จากเจ้าของฟาร์มเพราะว่า เริ่ม เริ่มตั้งแต่ขุนวัวมาเนี่ยก็คือว่าซื้อวัวโครงซื้อวัวข้างนอกเข้าขุนอย่างเดียวเลยแล้ว มันทำให้มีกำไรเนี่ยน้อยก็เลยเปลี่ยนมาเป็นแบบ มาเลี้ยง วัว แม่พันธุ์แล้วก็เลี้ยงเอาลูก เพื่อที่จะเอาเข้ามาขุนต่อไปเนี่ยก็คือ มันจะได้ตอบโจทย์ มากกว่าที่เราซื้อวัวโครงหรือว่า วัวจากข้างนอกเข้ามาขุนเลยเนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมจะพาพี่น้องมาสอบถามรายละเอียดการเลี้ยงการซื้อแม่พันธุ์แล้วก็การซื้อวัวโครงเข้าขุนด้วย เดี๋ยวไปพบกับเจ้าของฟาร์มกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงครับผม
ชื่อ ปัญญาลีฮกเส่งครับ
ครับผมปัญญาเอ่อเฮียปัญญา
ครับ
เอ่อเฮียครับที่นี่หมู่บ้านพิกัดอะไรครับเนี่ย
หนองปือครับ
เป็นหมู่บ้านชื่อหมู่บ้าน
เขาเรียก หนองปือ
เรียกหนองปือเลย
ครับ
ตำบล
ตำบลหนองตำบลหนองปือ
ตำบลหนองปืออำเภอ
บางละมุงครับจังหวัดชลบุรี
จังหวัดชลบุรีเบอร์โทรติดต่อครับเฮีย
ศูนย์แปดหนึ่ง
ครับ
ห้าเจ็ดเจ็ด
ครับ
สามสองเจ็ดหก
ครับผมเฮียเลี้ยงวัวมากี่ปีแล้วครับ
ห้าปีประมาณห้าปี
ประมาณห้าปีตอนนี้ในฟาร์มมีประมาณทั้งหมดกี่ตัวครับผม
ร้อยกว่าตัวครับ
ประมาณร้อยกว่าตัว เราเลี้ยงแบบ ขุน
ครับ
ตั้งแต่เริ่มต้นเลยใช่ไหมฮะ
แรกๆเลยคือทำทำเลี้ยงขุนเลย
อื
ทำเลี้ยงขุนครั้งแรกก็ลงงัวประมาณห้าสิบ
ม ครับแล้ว <coughs> แล้ว คิดยังไงถึงมาเลี้ยงวัวขุนตอนนั้นคิดอะไรอยู่ฮะ
ก็พอดีจังหวะผมไปผมไปทำคอกงัวครับมั่งอะไรมั่งและอีกอย่างผมเคยเลี้ยงมาตั้งแต่ตั้งแต่เด็กๆชอบ
อ๋อเดี๋ยวนะครับคือที่ว่า <coughs> ไปทำคอกวัวให้เขาบ้างเดิมเดิมเฮียทำอาชีพอะไรอยู่
รับเหมาก่อสร้างครับ
อ๋อเป็นนายช่าง
ครับ
<coughs> เป็นนายช่างนะพี่น้องนะแล้วก็ไป <coughs> รับเหมาทำคอกทำฟาร์มให้กับคนที่เลี้ยงวัว
ครับ
แล้วก็เลยเกิดความสนใจ
ครับ
แล้วก็เลยลองเลี้ยงดู
ครับ
ช่วงนั้นเป็นเป็นยังไงบ้างครับเฮียที่เริ่มเลี้ยงใหม่
เริ่มเลี้ยงใหม่ๆมันก็ มันก็มันมันก็มันก็ดีนะเพราะว่า แต่นี้ว่าตอนนั้นเราเราแบบ เราศึกษาน้อย
ๆครับ
ความรู้เรื่องการขุนวัวขุนอะไรเงี้ย
ครับ
ใหม่ๆเราไม่ค่อยเป็น
ครับเห็นว่าตอนนั้นซื้อวัวโครงเข้าอย่างเดียวเลย
ใช่ซื้องัวโครงเข้าอย่างเดียว
อืมแล้วแล้วผลประกอบการเป็นยังไงฮะช่วงนั้น
โครงมันแพงอ่ะขุนไปแล้วมันไม่มันไม่ค่อยเหลือ
โครงแพง ตกเฉลี่ยตัวหนึ่งประมาณเท่าไหร่ครับวัวโครงอ่ะ
งัวโครงเมื่อก่อนนั้นตอนนั้นตัวหนึ่งก็ประมาณสองหมื่นกว่าบาท
สองหมื่นกว่า
หมื่นกว่าบาทสองหมื่นกว่า
แล้วเรามาทำน้ำหนักกี่เดือนครับ
สี่เดือน
ประมาณสี่เดือนขึ้นมาขึ้นมาประมาณกี่กิโลฮะเฮีย
สี่เดือนสี่เดือน ประมาณสี่ร้อย
ประมาณสี่ร้อยก็
สามร้อยไปปลายสี่ร้อยกว่าๆอะไรเงี้ย
สามร้อยไป ก็ถือว่าได้ไม่เยอะ
ไม่เยอะ
ครับแต่ก็ยังพอมีกำไรอยู่เนาะ
มันก็มีอ่ะแต่ว่ามันก็พอมี
พอมีกำไรอยู่แล้ว
ครับ
หลังจากนั้นแล้วไปไปได้ไอเดียแล้วไปเกิดความคิดยังไงฮะว่าเปลี่ยนมาเลี้ยงแม่พันธุ์ด้วยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยใครใครแนะนำฮะ
ก็ คือผมก็ไปตลาดไปอะไรเงี้ยทีนี้บางไปซื้อไปซื้อโครงซื้ออะไรเงี้ยบางครั้ง
ครับ
มองแล้วโครงมันแพงไง
ครับ
โครงมันเริ่มแพงผมก็เลยมาคิดว่าเออ ซื้อแม่งัวมา เลี้ยงซื้อแม่ลูกแม่ลูกมาเลี้ยงแล้วเอาลูกมาขุนอะไรเงี้ย
อืม ครับ ครับครับ
มันก็ยังต่อเนื่องไปได้
แล้วครับผม อืมวันนี้ก็ตอบโจทย์มากขึ้นแล้ว
ครับ
ครับแล้วตอนนี้แม่วัวมีทั้งหมดกี่ตัวครับผม
แม่งัวมีประมาณหกสิบตัว
แม่วัวประมาณหกสิบและวัวที่อายุ ที่เริ่มเข้าขุนแล้วตอนนี้ประมาณกี่ตัวครับ
ตอนนี้มีประมาณ ยี่สิบกว่าๆเหลือยี่สิบกว่าๆ
ประมาณยี่สิบกว่าๆนะครับ
เพราะว่าเพราะว่าจับไปหมด
ครับครับทีนี้เฮียครับแล้วเรื่องอาหาร เรื่องอาหารเนี่ยเป็นเป็นปัญหาสำหรับโรงขุนแทบจะทุกโรงเลยก็คือว่า
อาหาร
คือ ลดต้นทุนได้ไม่ค่อยดีนักบางบางฟาร์มนี่ถึงขั้นเลิกไปเลย
ใช่ใช่ ใช่
บางฟาร์มถึงขั้นเจ๊งไปเลยอย่างของเฮียเนี่ยตอนนี้ใช้อาหารแบบไหนอยู่ครับ
ถ้าถ้างัวขุนผมก็ใช้อาหารโรงงานน่ะแหละ
ครับ
แต่ว่าแม่งัวผมก็ ผมใช้เปลือกมัน
อืม
เปลือกมัน แล้วก็โรยอาหารบ้าง
งัวขุนใช้อาหารโรงงานก็คือเป็นอาหารข้นอาหารสำเร็จ
ใช่อาหารข้นใช่
อืมแล้วก็แม่วัวก็จะมีเปลือกเปลือกมันเสริม
เปลือกมันเสริมก็
แล้วก็อาหารข้นเสริมให้ด้วย
ใช่
เอ่อมีฟางมีอะไรด้วยไหมฮะ
มีครับ
หญ้าสดมีไหม
หญ้าสดก็มีเฉพาะจะมาให้ช่วงที่ว่างูออกลูกอ่ะ
อืม
เพราะว่าคนงานผมน้อยไง
ปลูกเองไหมเฮียหญ้าสด
ก็มีปลูกอยู่ตรงนู้น
กี่ไร่ครับ
ปลูกอยู่ประมาณสองไร่ได้มั้งเมื่อก่อนผมให้ลูกน้องตัดเนี่ยวันละเที่ยว
อืม ครับก็คือแบบว่า
ตัดทุกวันวันละเที่ยววันละเที่ยววันละเที่ยว
หญ้าสดนี้ปลูกไว้ให้แม่แม่แม่ให้นม
ครับ
แม่ให้นมลูกเลี้ยงลูกอ่อนอย่างเดียวเลย
ครับ
อ่าถ้าเป็นขุนก็ ถ้าเป็นขุนก็จะเป็นอาหารกระสอบอย่างเดียวเลยนะพี่น้องนะ
ครับ ครับ
ครับ เดี๋ยวให้เฮียรับโทรศัพท์แป๊บหนึ่ง
แล้วกัน
เอาละครับเฮียครับเดี๋ยววันนี้ ขออนุญาตเฮียพาชมวัวสักนิดนึงนะฮะตรงนี้โซนคือโซนขุน
ครับ ครับ
ครับตรงนี้ประมาณกี่ตัวครับเฮียในนี้
คอกนี้สิบเจ็ดตัวมั้ง
ประมาณสิบเจ็ดตัวนี่คือยืนมานานหรือยังครับผม
ครับ อันนี้คอกนี้ยืนมา ประมาณสามเดือนละ
ประมาณสามเดือนก็ใกล้แล้วนะครับนะ
ครับ
ไซส์นี้จะเป็นไซส์กลางๆไปถึงเล็กใช่ไหมฮะไซส์นี้
ครับ ครับ
เต็มที่จะได้กี่กิโลครับ
ไซส์นี้ก็อยู่ประมาณ สามร้อยแปดสิบถึงสี่ร้อยหน่อยๆอะไรเงี้ยประมาณนี้
อืมสามร้อยแปดสิบถึงสี่ร้อยหน่อยๆตรงนี้คือเป็นลูกคอกเลยไหม
เพราะว่า ครับ
เป็นลูกคอกเลย
ทีนี้ งัวใหญ่
ครับ
งัวใหญ่เลี้ยงแล้วขายยาก
อ๋อ
โรงเขาจะไม่ค่อยเอา
ครับพี่น้องครับ
แล้วยิ่งเศรษฐกิจอย่างนี้ด้วย
ครับวัวใหญ่
เขาจะเอางัวเล็กๆอย่างเดียว
ครับอืม
ถ้าถ้าเลี้ยงงัวใหญ่ได้มันดีกว่างัวเล็ก
คือดียังไงฮะ
คือขุนระยะสี่สี่เดือนห้าเดือนด้วยกันเงี้ย
ครับ
มันจะมีกำไรดีกว่า
อ๋อ
งัวใหญ่กำไรดีกว่างัวเล็ก
เอ่อการกินก็ไม่ไม่แตกต่างแต่ว่าน้ำหนักมันจะได้ดีกว่า
ไม่แตกต่าง ใช่ครับ
ประมาณนั้นแต่ว่าช่วงนี้วัวใหญ่ไม่ค่อยตอบโจทย์เรื่องตลาด
ใช่
ตลาดไม่ค่อยต้องการ
ขายยากขายยากมาก
อืม
เพราะว่า เศรษฐกิจงี้ด้วยไงแล้วเจอโควิดอ่ะ
ครับ ครับ
แผงที่เคยขาย
ครับ
เนื้อสองร้อยสามร้อย
ครับ
เหลือประมาณร้อยร้อยห้าสิบร้อยยี่สิบประมาณนี้
ครับผม ครับครับครับอืมแล้วของเฮียก็เคยเลี้ยงวัวใหญ่บ้างไหม
เมื่อก่อนเคยเลี้ยง
วัวขุนนะ
ครับ
อ๋อแต่ว่า
ไซส์ไซส์ห้าหกร้อย
เปลี่ยนมาตอนนี้เปลี่ยนเป็นไซส์กลางกับไซส์เล็กหมดเลย
ใช่
อ๋อตอบจอบโจทย์ดีกว่า
มันขายง่าย
มันขายง่ายกว่า
แต่กำไรน้อยกว่า
ครับผม แต่ว่ากำไรจะน้อยกว่าก็ไม่เป็นไร
<laughs> ใช่
เราเล่นแบบไปไวดีกว่าได้น้อยก็ก็ค่อยๆเป็นค่อยไปประมาณนั้น
ใช่ใช่ใช่ อ่า ครับ
อืมครับเอ่อฝั่งนี้จะเป็นลูกคอก
ลูกคอกเอามา
ที่อายุยังไม่ถึง
ครับ ก็เอามาชำไว้
เอามาชำไว้ก่อนเอามาอนุบาลไว้ก่อนพี่น้องนี่ก็ประมาณอายุไม่ถึงปี
ครับ ไม่ถึงประมาณหกเจ็ดเดือนประมาณนี้
ครับ อืมครับไอตัวนี้พันธุ์อะไรเฮียเนี่ย
ตัวนี้ ตัวนี้มันเป็นเป็นแบงกัสนั่นแหละ
แบงกัสอ่าผมว่ามัน
ครับ ตัวนี้
โครงสร้างมันได้เลยเนาะ
ตัวนี้ผมซื้อมาแล้วมันเป็นลูกหลอด
อ๋อ ครับ
ลูกหลอด
ครับ
จะเอาเก็บไว้ทำพ่อ
อ๋อจะเอาไว้ทำพ่อพันธุ์
ครับ
อืม โอเคเดี๋ยวไปดูอีกโซนหนึ่งครับพี่น้องครับในนี้ <coughs> จะมีทั้งแม่พันธุ์มีทั้งเลี้ยงลูกอ่อนนะครับนะเนี่ยฮะ
ครับ
ตรงเนี้ยครับ
ช่วงนี้ในคอกนุ่มแฉะไง
ครับผม
ก็เอา
อ่าไปที่ไหนไหน
แม่งัวท้องท้องมาไว้นี่
ไปที่ไหนไหนก็เหมือนกันครับเฮีย
<laughs> ตอนนี้มันแฉะหมด
ทุกที่เลยครับผมแฉะไปหมดเนี่ยฮะ
อันนี้เป็นเป็นลูกคอกแต่เป็นตัวเมียทั้งหมด
ตัวเล็กๆครับผม อ๋อฝั่งนี้จะแยกเป็นตัวเมียทั้งหมดเลยเป็นลูกในคอก
ครับมี มีตัวผู้ตัวเดียว
อันนั้นคือคุมฝูงไว้
ครับ
แต่ว่าช่วงนี้ชุดนี้ยังไม่เป็นสัตว์ใช่ไหมเป็นหรือยัง
ที่เป็นแล้วก็มีแต่ว่าที่ยังไม่เป็นก็มี
อ๋อ ใช้ตัวนั้นผสมไปเลย
ตัวนี้มันลูกคอกผม
อ๋อเป็นลูกคอกเหมือนกัน
เอามาเลี้ยงไว้เผื่อจะเอาเก็บไว้ทำพ่อ
อ๋อจะเก็บแต่ว่าทับยังไม่เป็น
ครับ
อืมอายุก็ ประมาณปียังฮะ
ปีกว่า
ประมาณปีกว่าๆโครงสร้างได้เลยพี่น้องนะ
ๆครับ
เนี่ยฮะ ที่นี่เลี้ยงทั้งแม่พันธุ์แล้วก็เลี้ยงทั้งพ่อพันธุ์คุมฝูงแล้วมีผสมหลอดบ้างไหมเฮีย
ไม่ได้ผสมครับ
ไม่ได้ผสมเลยใช้ตัวทับอย่างเดียวเลย
ครับ ครับ
โอ
ผมมีพ่อพันธุ์อยู่ในนู้นตัว
้ มีพ่อพันธุ์ในโน้นอีกตัวหนึ่งไปไปดูได้ไหมเข้ายากไหมครับ
ครับ ได้เข้ายาก
เข้ายากเลยใช่ไหม
<laughs> เข้ายาก
ช่วงนี้จะแฉะหน่อยนะพี่น้องนะ
ครับ
นะฮะ
แต่พ่อพันธุ์ก็โต พ่อพันธุ์
เป็นพันธุ์อะไรฮะ
เป็นเป็นคล้ายๆแบงกัสเนี่ยครับ
อ๋อนี่ครับมาดูแม่พันธุ์ตัวนี้พี่น้อง โอ้ใหญ่มากครับเนี่ยฮะโครงสร้างได้เลยตัวนี้น่าจะให้ลูกหลายตัวแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
ครับ
เป็นอายุก็น่าจะเยอะแล้วด้วย
เยอะเยอะแล้วครับ
ครับแต่ยังให้ลูกได้อยู่
ได้
ยังยังไม่ถึงยังไม่ถึงเวลาที่ต้องปลดเขาใช่ไหมฮะเขายังให้ได้ลูกได้เรื่อยๆคือ
แต่ก็ ครับให้ได้แต่ว่าก็ใกล้แล้ว
อืม
เนี่ยที่ก็เป็นในโรคนั่นอ่ะ
คือเฮียเฮียจะอ่าครับอ่าเป็นตัวนี้เป็น lumpy skin นิดนึงคือ
ใช่แต่หายแล้ว
อย่างสมมติตัวเนี้ยเฮียถ้าเกิดว่าปลดระวางแล้วเอาไปไหนต่อ
ก็ต้องก็ขุนไปลงเชือด
ขุนต่อไปอีกอืมคือเขาให้ลูกไม่ได้แล้วอายุเยอะแล้วปลดระวางก็เอาเข้าขุน
<laughs> อายุเยอะ ครับ
ก็คือจบที่เนื้อนะพี่น้องนะเนี่ยฮะแต่ว่ามันก็เป็นวิถีที่ต้องเป็นไปนะครับนะถึงจะเป็นแม่พันธุ์ที่เราให้ลูกเราดีแค่ไหนเรารักมากแค่ไหนถึงเวลามันก็ต้องเป็นไปตามวิถีชีวิตของมันก็คือจบที่เนื้อใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ใช่ใช่ ครับ
อืม เอ่อ <coughs> แล้วตอนเนี้ยที่ว่าจบที่เนื้อเนี่ยของเฮียมีมีบ้างสักตัวหรือยังที่เป็นแม่พันธุ์ที่ปลดระวางแล้ว
ยัง
ยังไม่มี
มีตัวนู้นก็ใกล้จะไปแล้วตัวขาวนู้นนะ
อ๋อก็มีเริ่มเริ่มมีหลายตัวแล้วนะครับพี่น้องครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยตัวที่ให้ลูกเป็นแม่พันธุ์เนี่ยจะจะให้ลูกถึงอายุประมาณเท่าไหร่ครับพอรู้ไหม
ตัวขาวนู้น ครับ จริงๆแล้วจริงๆแล้วงัวเนี่ยเขาว่ามันให้ลูกได้ได้ถึงประมาณยี่สิบตัวใช่ไหม
อื
แต่นี่ว่า
ม
ถ้ามันแก่มากๆแล้วทีนี้การฟื้นตัวมันช้าไง
ครับ ครับครับมันก็อยู่ที่การเลี้ยงดูอะไรด้วยเนาะ
มันก็ต้อง ใช่ใช่
ครับว่าจะให้ลูกมากลูกน้อย
ครับ
ครับผมครับผม โอเคเลยเดี๋ยว พาไปชม โซนแม่พันธุ์อีกโซนหนึ่งครับพี่น้องครับ เนี่ยฮะพี่น้องครับตรงนี้ก็คือเป็นโซนแม่พันธุ์อีกโซนหนึ่งนะครับนะ ผมพยายามที่จะสื่อให้เห็นว่าการเลี้ยงวัวขุนเนี่ยก็คือแม่พันธุ์ก็สำคัญเลยทีเดียวพี่น้องก็คือว่าเลี้ยงแม่พันธุ์เนี่ยเพื่อที่จะเอาลูกเขานะครับนะเป็นตัวผู้ถึงเวลาก็เอาเข้าขุนนะฮะเป็นตัวเมียก็เก็บไว้ทำแม่พันธุ์ต่อถูกไหมครับเฮีย
ใช่ครับ
ครับผมเอ่อเฮียครับ ต้องถามตรงๆเลย เลี้ยงวัวขุนเนี่ยปัญหาหลักที่เราเจอ ประจำปัญหาใหญ่ๆเนี่ยคืออะไรครับเฮีย
ก็คืออาหารนะครับ
เรื่องของอาหาร
เรื่องของอาหารคือ
คือยังไงฮะเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟัง
บางครั้งขึ้นทุกเดือนนะครับ ขึ้นหัวเดือนท้ายเดือนหัวเดือนท้ายเดือน
อ๋อ ครับ
ขึ้นละสิบบาทห้าบาทสามบาทโทรมาขึ้นทุกทุกทุกบ่อยมากนะ
ครับ อืมแต่ว่าลงมีลงบ้างไหมฮะขึ้นแล้วไม่มีลงเลย
ไม่มีลง ไม่มีลงครับมีแต่ขึ้นอย่างเดียว
ปัญหาคือต้นทุนนี่เองใช่ไหม
<laughs> ต้นทุน ครับ
อืม แล้วตรงนี้เฮียจัดการยังไงอะครับ
เพราะมันก็ต้องก็แบบเราก็ต้องดูอาหารเจ้าไหนที่มันถูกหน่อยก็ต้องเอางั้นผมเคยคิดจะผสมเอง
อ่า เปลี่ยนเจ้า
ครับก็เคยคิดจะผสมเองเหมือนกัน
ครับ อ่าพอเปลี่ยนเจ้าแล้วเนี่ยมันมันมีปัญหากับการกินของวัวไหมครับคือแบบเปลี่ยน
ทีนี้ มันก็มันก็มีแรกๆครับ
มีแรกๆเขาจะปรับตัวนิดนึง
ครับ
แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาหลักเท่าไหร่เรื่องของการปรับตัวในการกิน
ครับ ครับ
เพราะว่าเขาหิวยังไงเขาก็ต้องกินถูกไหม
ก็ต้องกินใช่ ทีนี้อาหารบางเจ้ามันขึ้นเกินขึ้นแบบ
<laughs> ครับ
ขึ้นแบบไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ ไอ้นี่เลย
อืม
เกษตรกรอยู่ไม่ได้ขึ้น
ครับ ครับขึ้นขึ้นจนน่าเกลียดก็มีใช่ไหม
<chuckles> ครับ ขึ้นทุกเดือน
อืมเห็นแดงๆอยู่ตรงนั้นเนี่ยคือพ่อพันธุ์ใช่ไหมเฮีย
ครับ
อ๋อตัวนั้นพันธุ์อะไรฮะ
พ่อพันธุ์ เป็นแบงกัสนะครับ
แบงกัสนะพี่น้องนะสูงใหญ่ยาวเลยทีเดียวแต่ว่าเขายืนไกลไปหน่อยพี่น้องเอ่อผมเข้าไม่ถึงนะครับเดี๋ยวผมลองขยับดูว่าจะเข้าใกล้อีกได้ไหม
ครับ
อ่าเดี๋ยวให้พี่น้องดูเนี่ยฮะนี่คือพ่อพันธุ์คุมฝูงตอนนี้ใช้ตัวเดียวเลย
ครับ
ใช่ไหมเฮีย
เคยเคยเคยเอาเข้ามาสองตัวแล้วมันชนกัน
มันต่อสู้กัน
ไม่ยอม <chuckles>
มันแย่งเป็นจ่าฝูงนั่นเองตรงนี้คุมอยู่
ใช่ ก็เลยต้องแยก
คุมอยู่ประมาณ ห้าถึงหกสิบ ตัวใช้ตัวเดียวเลย
ครับ
อ๋อเนี่ยฮะใช้งะใช้งานเขาตัวเดียวเลยผลงานเขาเป็นไงบ้างเฮียออกมาเป็นไงบ้าง
ก็ออกมาก็ดีครับ
ดีเนาะสวยเลยใช่ไหม
ครับ ครับ
อ่าที่ผมเห็นอยู่คอกแรกตรงนู้นใช่ลูกเขาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ๋อนั่นแหละครับพี่น้องครับใช้ได้เลยนะฮะลูกของเขานะฮะเขาเขาเขาขยับตัวแล้วครับ ขยับตัวแล้วนะฮะคือพ่อพันธุ์คุมฝูง ใช้ตัวเดียวเลยที่นี่ไม่ใช้บริการผสมเทียม เพราะอะไรฮะ
เห็นบางคนเขาบอกว่าผสมมากๆแล้วแม่พันธุ์จะเสีย
อืม
ผมก็เลยไม่ไม่ไม่ได้ผสม
อ๋อเสียยังไงเฮียตีตีความออกไปอีกนิดนึง
เขาบอกว่ามดลูกมันเสียหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่าในการผสมเทียม
ได้ประมาณสามสี่ตัวอะไรเงี้ย
ครับ
มดลูกจะเสียแต่เคยถามหมอหมอก็ว่าไม่เสียแต่ว่า
อ่า
แต่ว่าคนที่เลี้ยงด้วยกันที่เขาผสมอ่ะ
คนที่คนที่มีประสบการณ์เขาเล่าให้ฟัง
เขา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 ผสมอย่างเงี้ยเขาเขาเขาเจอมาไง
ครับ ครับอ๋อ
เขาผสมมาพอเจอสามสี่ตัวแล้วทีนี้ผสมติดยาก
ครับ
มันมันถึงไม่ติดเลยอ่ะ
อืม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 
ถึงก็มั่นไปเลยอะไรเงี้ย
แต่ถ้าตัวนี้ ไม่มีปัญหาเลยใช่ไหม
ไม่มีอะครับ
ผสมจริงเนี่ย
ครับ
ตัวนี้ใช้งานมากี่ปีแล้วเฮีย
ประมาณเกือบสามปีแล้ว
เกือบสามปีแล้วอ๋อก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็ใกล้ถึงเวลาต้องเปลี่ยนแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับผมเดี๋ยวจะเกิดเป็นเลือดชิดนะพี่น้องนะ
ครับ
ก็เลยต้องแต่ว่าเขายังส่งลูกสวยอยู่ก็ยังดีอยู่ก็ใช้งานไปก่อนแต่ว่าเฮียก็สำรองสำรองไว้แล้วใช่ไหม
ครับ นี่ตอน ตอนนี้คอกมัน ครับสำรองไว้แล้วครับ
สำรองพ่อพันธุ์ไว้แล้วนะครับนะตรงนี้
นี่ช่วงนี้คอกคอกมันแฉะแต่ผมเทพื้นให้หมดนะเนี่ย
ครับ
พื้นปูนหมดเลย
อ๋อ นี่นี่ขนาดพื้นปูนนะพี่น้องนะ <laughs> แต่ว่าก็ต้องเข้าใจครับเมืองระยองชลบุรีเนี่ยฝนดีมากๆพี่น้องทุกปีแหละเป็นทุกปีครับ
<laughs> ฝน
ฝนนี่แปดแดดสี่เหมือนเหมือนจังหวัดระนองเลยเนี่ยถ้าจะพูดถึงเมืองระยอง
มันเหมือนภาคใต้นะ
ครับเหมือนชลบุรีนะฮะมันเป็นภาคตะวันออกที่อยู่ใกล้ทะเลนะครับพี่น้องครับมันก็เลยฝนอาจจะดีนิดนึงแต่ว่า ตรงนั้นมันไม่ใช่ปัญหาปัญหาคือว่า เราจะทำยังไงเพื่อลดต้นทุนค่าอาหารให้ได้มากที่สุด
นี่แหละครับ
นะฮะตรงซื้อวัวโครงก็ไม่เท่าไหร่ ตรงที่ว่า เอาแม่พันธุ์มาปรับแก้ก็ได้ไปแล้ว
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ทีเนี้ยเหลือตรงเรื่องค่าอาหารเนี่ยคือใครจัดการได้ใครทำได้ดีคนนั้นก็จะเหลือกำไรเยอะถูกไหมเฮีย
ใช่ใช่
อ่าเนี่ยครับตรงนี้ก็ฝากเป็นข้อคิดอีกทีหนึ่งส่วนที่นี่ก็คือบางทีถ้ามันสูงเกินไปมันแพงเกินไปเปลี่ยนเจ้าเลย
ต้องเปลี่ยน
เปลี่ยน <laughs> ไม่งั้นอยู่ไม่รอด
<laughs> อยู่ไม่ได้
ครับผมเพราะว่า <coughs> วัวระดับเป็นร้อยกว่าตัวเนี่ยครับ เดือนเดือนหนึ่งเนี่ยค่าอาหารเคยคิดไหมเฮียประมาณเท่าไหร่
ผมผมสั่งมา ผมสั่งมาแสนประมาณแสนสองกว่าๆอยู่ได้ยี่สิบกว่าวัน
เงินนะ
ครับ
ตัวเงินคือแส ตัวเงินแสนกว่าแสนสอง
ครับแสนสองเกือบแสนสามประมาณยี่สิบกว่าวัน
อยู่อยู่ได้ไม่ถึงเดือน ประมาณยี่สิบกว่าวันหมดแล้ว
<laughs> ยี่สิบกว่าวัน
นะฮะพี่น้องฮะ ต้องจัดการกับตรงนี้ให้ดีๆเลี้ยงมากเลี้ยงเลี้ยงน้อยไม่ไม่ใช่ประเด็นครับประเด็นคือว่าท่าน
ครับ วัตถุดิบเนี่ย
จัดการเรื่องวัตถุดิบดีหรือยัง
ครับ
อ่าท่าน เตรียมอาหารไว้เพียงพอกับการเลี้ยงหรือยังเท่านั้นเองนะครับตรงนี้ฝากไว้ให้คิดเอาละครับช่วงสุดท้ายวันนี้เฮียอุตส่าห์รอผม นัดไว้ตั้งหลายวันแล้ว แต่จริงๆแล้วเฮีย
<laughs>
งานเยอะมาก
ผมไปติดงาน
เดี๋ยวครับผมเดี๋ยวให้ฝากอะไรถึงพี่น้องเกษตรกรมือใหม่ๆหน่อยครับถ้าเกิดอยากจะเลี้ยงวัวขุนเนี่ย จะต้องทำยังไงเป็นประการแรกครับเฮีย
<laughs> ถ้าถ้าอยากจะเลี้ยงงัวขุนจริงๆแล้วมันต้องต้องศึกษาเรื่อง
ครับ
เรื่องเรื่องเรื่องการขุนเนี่ย
ครับ
ว่าเราจะขุนยังไงให้ลดต้นทุนน่ะ
ครับ
สำคัญที่ต้นทุน
ครับ
แล้วก็การซื้อโครงเข้าเนี่ย
ครับ
สำคัญมาก
สำคัญมากตรงนี้
ถ้าซื้อโครงแพง
ครับ
เราขุนไปมันจะไม่เหลือ
ใช่ครับใช่ครับ
เหลือก็น้อย
ครับ
แต่ถ้าเราซื้อวัตถุดิบได้ถูกแล้วก็ซื้อโครงเข้าได้ถูก
ครับ
มันก็เป็นผลกำไร
อืม ตรงนี้คือข้อสำคัญเลยนะฮะ
ใช่ครับ
ข้อสำคัญในการ เลี้ยงวัวขุน
ครับ
เอาละครับเฮียครับ ขอบคุณมากๆครับผม
ครับ ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ ครับ
ครับ ก็ผ่านไปนะครับพี่น้องครับสำหรับ วัวขุนของฟาร์มนี้นะฮะ ปัญหาหลักเลยที่เจ้าของฝากไว้ก็คือ ลดต้นทุนค่าอาหารให้ได้นะครับนะ ปัญหาของซื้อวัวโครงแพงแล้วเอามาเข้าขุนเนี่ย ก็จัดการด้วยการ เลี้ยงแม่พันธุ์ซะ ก็ตอบโจทย์ได้ อีกระดับหนึ่ง แต่ว่าในเรื่องของอาหารเนี่ยก็ฝากพี่น้องไปศึกษาไปดูพื้นที่ของพี่น้องทำเลของพี่น้องเองเนี่ยใช้อะไรที่ลดต้นทุนค่าอาหารได้บ้างใช้ไปเลยครับทำยังไงก็ได้ให้วัวมันอ้วนให้วัวมีน้ำหนักท่านก็จะขายได้มีกำไรเองตรงนี้ก็ฝากไว้เอาละครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ใครมี ความรู้มี คอมเมนต์สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับนะว่าแนะนำในเรื่องของการใช้อาหารลดต้นทุนเนี่ยใช้อะไรยังไงแบบไหนคอมเมนต์เข้ามาครับ พูดจาภาษาวัวขอบคุณและสวัสดีครับ